องภู drop ยังไงครับ อันดับแรกเลย
จับลูกเหมือนปกติครับ เหมือนลูกตี
อ่า จับลูกเหมือนลูกตีแล้วเท้ายังไงครับ
เท้าก็ประมาณนี้ครับ
เท้าขวานำเท้าซ้ายตามอ่าเราถนัดมือขวาเนาะสำคัญเลยการยืนต้องมั่นคงใช่ไหม
ครับผม
อ่า จับลูกไม่ไม่ต้องเกร็งนะครับ แล้วก็อ่าลองลองช้าๆดูก่อน ยังไม่ต้องโยนเนาะอันนี้ช้าๆอ่าเห็นไหมครับ เราเรามีการย่อตัวด้วยครับ แล้วเวลาปล่อยเราก็ยกตัวขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามาดูสาธิตให้ดูหน่อยครับโอ้ยกสูงนะครับ นี่ตกแล้วจะหยุดนะครับลายตรงๆ ย่อยก อันนี้เข้าวง เห็นไหมครับ เข้าวงนะครับ อ่าลูกที่สามโอเค คุมโซนได้ดี อ่า มาดูน้องภูจะ drop ให้ดูครับสามลูกครับ drop ลูกแรก ยกขึ้นมาลายตรง สวยเข้าวง นี่ครับ ต่อไปลูกที่สอง ย่อแล้วก็ยกขึ้นมา นี่ครับเข้าวง สองเข้าสองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ลูกสุดท้ายภูภูย่อ แล้วก็ยกลอยขึ้นมา อืม ถือว่าคุมโซนข้างหน้าครับ นี่ครับ โอเค ขอบคุณน้องภูครับ